มาซื้อวัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สาวฝนจะพามาดูวัวนะคะ ขายวัวค่ะวันนี้
อืม
ขายสองตัวนี้นะคะ คุณผู้ชม
มา อีก ได้หน้าใหม่เปล่า
วันนี้สาวฝนขายวัวนะคะสองตัว
เดียว อ๋อ
ลุ้นๆกันค่ะว่าวัวจะขึ้นรถได้หรือเปล่า
งั้นพอแล้ว ได้ไหม ได้เนาะ เป็นบันไดสวย
แจ้งการรุ่นหน่อย
โอ้ หานี่ในเรือ เฮ้ย ตกมาเลย
กลาง
มา
วัวขุนนะคะ
มาแล้วนี่ขึ้นได้แล้วออกมาก็โทกเลยเดินเลย
เป็นวัวขุน
ใช่ไหม ได้อยู่มันไรหรอก ถูกมุกถูกมุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดีใจจะขึ้นรถ
<laughs>
โอ้กลา
อย่างนี้นะคะ
แล้วมันมีกระโหลกเจ๊ทำไง
เตี้ยไปเลย
ฮะ
ไม่มีเชือกคล้องเหรอคะ
บันไดสวรรค์ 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 เหมือน เอาสิ เอาสิ
สองตัวนี้นะคะคุณผู้ชม ตัวผู้ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดีใจอะไรกันหนาวเนี่ย
<laughs> สงสัยดีใจจะได้ขึ้นรถ
ฮะ มันจะไปเที่ยว ไม่ต้องไปเที่ยว
เป็นคนบัตรครับ
มันจะไปเที่ยวอ่ะ
มันเป็นวัวขุนค่ะ เขาก็เลยตั้งใจขุนอย่างเดียวเลย เขา
โอ้
ขุนได้4 เดือนประมาณนี้แหละ ประมาณ4 เดือนนี่แหละ
ก็ 4 เดือนก็ปล่อยอยู่ดีแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้ว4 เดือนก็โอเคแล้วสวยกำลังสวยกำลังงาม กำลังน่ารัก เหมือนกับเด็กสาวน่ะกำลังโตกำลังสวย
แต่นี่รุ่นมัน
เรามาลุ้นกันนะคะ คุณผู้ชม จะคล้องได้หรือเปล่าเนี่ย
กองคลอง ก็ กองน่าจะคลองได้มั้ง
เลิกกัน ยังเคลียงนะ โอ้
เอ้าหลุดอีก
มันไม่ลืม
หลุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้คล้องได้แล้วหลุดนะคะ
จะบอกปุ๋ย
คล้องได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง ได้ตัวสีดำ
เดี๋ยวมันคือมันเจ๊เต้เลยยาก
ទេវាគឺប៉ះចេះវាប៉ះវាចេះហ៎
គឺខ្លោះហើយនេះ
ទេ
เนาะจำ
ក្លោយទេបាត់ក្លោយมันចាស់គេទេ
เดี๋ยว
ទេរបត់
รุ่มรุก
ទេទេរបត់ เออទេមកទេនេះណាណា
ระวังมือจริง
ตามมีหมูมา
อันนี้ก็ต้องแข็งแรง
จับเราเตรียมพร้อมจุ่มเลยบาดเบิกเราก็เตรียมอาหารเราก็เตรียมพร้อมแล้ว
ไอ้ที่ช่วยของเรา
ถ้าคนมาปั๊บนะจะดูหนูนะในเจมประมาณเมื่ออาทิตย์หนึ่งเราก็ ส่งติดต่อ
ขึ้นได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง
ส่งติดต่อ
อันนี้เซ็งรถ
ถ้าโคเนื้ออันนี้นี่ถ้าโคขุนโคนมอันนี้เนาะแล้วก็จีอีกตัวหนึ่งนะ
แล้วมันเนี่ยเคยสอดรถแล้วเนี่ย
จีตามสายโคนมเราต่างหากว่า
นี่คนนมถึงจะว่า
โอ้คนนมโคเนื้อโอ้ว่า
ว่าบอยตอดคนนม
โอ้มากินดีกว่าเนาะ
กำลังไปการไปดิ้งกันบ่
เดี๋ยวนี้เงี้ยนี่ไม่เป๊ะนะเปิดเราแล้วก็ตาก็ปลิต่ำตัวแต่ก็นี่เราสอนเลย
เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้ขึ้นรถ ตัวนี้ขึ้นอย่างทุลักทุเลเลยนะคะ
สะอาด สะอาดแบบ
อ๋อกูให้ได้
ที่สะอาดนะคน
รอดูอีกตัวหนึ่งนะคะว่าจะขึ้นง่ายหรือเปล่า
ก็อู้ไป
ตัวนี้กว่าจะขึ้นได้นะคะ
แล้วไปหรอบ่มาเกินนะตะเป็นนะนักจีน
ขึ้นขึ้นฮึบเอาขึ้นไปขึ้นไปตึ้งลุกลุก
ไปไปซอยโบนัสโบนัส
ลุก ฮึบฮึบงี้เมื่อน้องนี่วะ
เรียบร้อย
อะไรเงี้ยวงเงี้ยโอ้เลยจะอะไร
ฮะ
เอ็ดติจะลัง
สัตว์นี่สัตว์เจ้าโบนัสนี่นะ
จีบุญ จำไอ้เจ้าติ ตินั่งนู้
ไม่แฟงหรอ
อ้าวเนี่ยโบนัส
จะจ้าชื่อเหรอ
บิ๊ก
นับไปเถอะ เราตายกันแล้ว
นี่คือว่านี่ครับ
ไป ท่านคอยเอาพรุ่งนี้เนาะ
ครับครับ
โอเคไปมางั้นผมขอตัวเนาะ
ครับผม
โอเค
ไปประชาสัมพันธ์เลยเดี๋ยว
ใครสัก เด็กมันอยู่โน้ตะขบไง
เด็กคนเดียวบังเถอะ จะไปร้านน้องโคบอ่ะ